รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ลิเกหามาจากแขก เป็นของแปลกไทยแปลคิดแก้ไข มาเป็นศาสตร์นาฏศิลปินไทย เริ่มที่ไรออกที่แรกแขกทุกทีฮัชชาราตวนศิลปินทั้งมวลแสดงดี
หยุดนะไอ้มัง ปายะ ใหญ่มาละ ลูกหลาน ไอ้คนเลวสันดาน
ไม่ใช่
มาทำให้ฉันนะชุนชิว ถึงกูจะแก่กูก็ไม่กลัว จะตัดหัว ให้ปลิว ไอ้บางไปอะ อย่ากลับมาลุกลานหรอวะ
อย่ามัวแต่พูดเลยไอ้พาสิง อายุมึงยิ่งมากอยู่
กูแก่ก็ไม่กลัว
อย่าคิดว่าเคยเป็นครู มาทำให้กูโกรธกิ้ว นรกยังมีที่ว่าง เดี๋ยวส่งไปนั่งชมวิว
ระวังตัวนะลูก
วันนี้เราตายของมึงนะไอ้ผาสิง
มาแล้วโอ้พาสิงยอมตายตรงนี้แหละ เฮ้ย ขวัญ เฮ้ยจัดการมัน
เจออีกแล้วเหรอ
จะต้องเจ็บ จะฟันให้ยับ โดยไม่ต้องเย็บ เป็นศพอดเสพผู้หญิง เสียความรู้ สึก เมื่อมาเห็นศิษย์
แหมพอดีพ่อเมฆกับพัดมาช่วย
ทำไมมึงจะคิดฆ่าครู
กูฆ่าทั้งนั้นแหละ
สิ่งที่มึงทำโถช่างโอสูฆ่าได้แม้แต่คู่ผาสิง เฮ้ยมึงก็แน่ กูก็แน่ ใครจะแพ้จะชนะ มันเลยไอ้มังปายะ กูท้ามึงชะ ไม่ชิง วันนี้มึง กับกู ถึงจะมีครูเดียวกัน
เร่งจัดการมัน
ทั้งเชิงชั้นน่าเชื่อ ใครจะยับแย่ทอลงเป็นเหยื่อ มาสู้แบบเสือพบสิง มาสู้ให้ทุ่งราบเป็นแถบ มาสู้กันแบบกระทิงนะ ตัดตัวไม่ได้ แผ่นนี้เขาไม่ไปย่อ
อย่ามัวแต่พูดเลยไอ้แม่ก็พัด จับดาบมาซัดแทงสวน
มันจะกลัวมัน
ฝีมือใครดีวันนี้มาดวลใจกูก็ดวลเด็ดดิ่ง จะตายหรืออยู่กูปายะ วันนี้ขอชะกับมึงสักชาติ
คนเร็วๆ
ดวงใครขึ้นชะตาใครขาดใครหมดโอกาสลมกิ่ง ถ้าคิดว่าเก่งเข้ามาไอ้เกอให้กูอยากจะเจอคนจริง
ตรงนี้นะ
เมื่อยเมื่อยเมื่อยบ้างไหมเดี๋ยวจะจะบีบจะนวดจะให้
พ่อเมฆพัด โอ้โหพ่อพ่อเมฆพัด
อ่านั่ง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 
แหม
ราชคุณนั่งก่อนเลย
นานๆเจอทีเอ๊ะ
ร้อนไหมร้อนไหมจะพัดพัดพัดให้
เอ๊ะวันนี้ลมอะไรพัดมาพ่อเมฆพัด
เมื่อยเมื่อยนะนั่ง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 
ที่ฉันควรจะขอบใจพ่อเมฆพัด
โถไม่เป็นไรหรอกนะ
ไม่ใช่พ่อเมฆพัดจะต้องเอาใจฉัน
เพียงแค่นี้
ฮะ
ยังไม่เท่ากับราชครูเคยสั่งสอนเพลงดาบเพลงทวนมา
เรารู้เรารู้เมฆพัดเอาใจเรา คงจะพอใจเชนิสาหรืออาจจะขอเจ้าแต่งงานเอาละอะไรอะไรก็รู้อยู่นั่ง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  ฮะ
เออเมื่อตรงไหนบอกเดี๋ยวจะบีบจะนวดให้ไม่ต้องเกรงอกเกรงใจ
ไม่เป็นไรไม่เมื่อยครูขอบใจมากเอ้านานๆเจอทีมาวันนี้คงอยากได้อะไร อยากได้อะไรก็ขอมา
อ๋
ให้ได้ก็จะให้กันไป
อ ที่มาวันนี้ เพราะว่าหัวใจมันเรียกร้องราชครูเลยรีบมาด่วนเลย
มันของธรรมดาอยู่แล้วเอาขอมาเลย
ก่อนที่จะขออะไรนั่นน่ะ จะเล่าอะไรบางสิ่งบางอย่าง การเดินทาง กับแห่งม่านนาเล ศึกสงครามได้เกิดขึ้น
อืม
กษัตริย์เตเมียว แห่งสารวิน กรีธากองทัพมา ศึกสงครามครั้งนี้ เสด็จพี่พิทุมาศ พระมารดา ออกทำศึกสงคราม แต่พ่ายแพ้ พระมารดา ถูกไอ้เตเมียวสุรศรี มันฆ่าตาย ในสนามรบ สิ่งสำคัญที่สุด ผมยกกองทัพ ไปสู้กับเตเมียว แต่หาไม่ใช่มันไม่ กลับเป็นสายเลือดของมันเขมวัด ถ้าพูดถึงว่าการต่อสู้แล้วก็ ผมไม่สิทธิ์ ที่จะเอาชนะ หรือเท่าเทียมกับมันได้ แต่ที่พ่ายแพ้มา นั่นคืออาวุธ เพราะมันมีอาวุธดี และที่มาวันนี้ก็ ผมอยากจะ มาขอ ดาบดีสีปีกแมลงทับเพื่อไปทำศึกสงคราม
เมฆพัด ดาบดีสีปีกแมลงทับ
เออ
ข้าพเจ้าครูผาสิงห์ เป็นคนที่ดูแลไว้ เป็นสมบัติของพระบิดาพระองค์ ให้หมอฉันดูแล และหวงแหนยิ่งกว่าชีวิต พระองค์มีรับสั่ง ห้ามไม่ให้หมอฉัน มอบดาบให้ใครเด็ดขาด แต่วันนี้นะ โอรสเมฆพัด ต้องการอยากจะได้ดาบเล่มนั้น เอาไปประหารชีวิตมนุษย์ หม่อมชั้นครูผาสิงห์ จนใจจริงๆและจะบอกให้โอรสรู้ว่า ดาบดีสีปีกแมลงทับเล่มนี้ หม่อมฉันให้ไม่ได้พี่ค่ะ
พี่เมฆพัด ข้าคิดว่าท่านกลับมาครั้งนี้น่ะ เพราะคิดถึงข้าและอยากจะมาขอข้าแต่งงาน หากพี่กลับมาเพราะดาบแล้วแล้วก็ นับตั้งแต่วันนี้เราสองคนไม่มีอะไรที่จะต้องพูดกันอีก
เดี๋ยวก่อน เออพี่ขอโทษด้วยนะ พี่ไม่ได้ตั้งใจ คือความโมโหก็เรามีความแค้นอยู่ในใจ เป็นธรรมดา เออสิ่งสำคัญที่สุด ถ้าไม่ได้ดาบช่างมันเถอะ แต่ความรักเราสองคนสิอย่าลืมเราเคย สัญญากันเอาไว้ ชั่วชีวิต พี่จะไม่ลืมเจ้า พี่ตัดละ ถ้าไม่ได้แก้แค้น ก็ไม่เป็นอะไร แต่ขออยู่ที่นี่
จริงๆนะ
อยู่กับเจ้าตลอดไป แต่อย่าหาว่าพี่นั่นน่ะ ละลาบละล้วงเกินไปเลยนะ เออถ้าพี่อยู่ที่นี่แล้ว พ่อของเจ้าชนิสา จะไม่สบายใจ บอกพี่สิ่งหนึ่งนะ
พี่อยากรู้เรื่องอะไรเหรอจ๊ะ
ดาบ พี่อยากจะรู้ว่าดาบมันอยู่ตรงไหน ที่พี่ถามเนี่ย ไม่ใช่ว่าอยากจะได้ พี่จะได้ไม่ไปข้องเกี่ยวที่นั่น
ก็ได้จ้ะฉันจะบอกพี่และพี่น่ะจะต้องไม่ต้องไปข้องเกี่ยวกับดาบเล่มนี้อีกดาบเล่มนี้น่ะพ่อเก็บไว้ที่หิ้งพระจ้ะพี่
อยู่ที่หิ้งพระเหรอ
จ้ะ
น้ำใจ ช่างดีแสนดี ดวงใจพี่ เมฆพัด ถ้ารักพี่ วันนี้ไม่พลาด จะขอรวบรัด ลูกใกล้
จะขอนอบน้อมยอมสนอง เพราะรักของน้องมากนัก จะขอรักรอบมอบความรัก ไม่ยึกยัก โยกเย้ย
ระหว่างเรา ทั้งสอง ต่างคนต่างต้อง ชะตา จะชวนแม่สาว เจ้าชนิสา ไปนอนจ้องหน้า ใสๆเมื่อพี่เสนอ
ขอสนอง
ไปคุย ในห้องข้างในนะ